เออ
เขาก็ขายไปเขาตกมาเขาก็ตกใจแล้วมันขาดเครื่อง
โอ้ ครับผม อือ
เออมันขาดหัวเอาหัวขาดหัวขาดใครจะเอาหรอวะนั่น
เออ เออ
ให้ฝัน
กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของปู่หน่อยครับ เอฟ ซี ครับ ปู่หน่อยงวดที่แล้วนะครับเนาะเพิ่นฝันคักฝันแน่ครับ เอฟ ซี ครับแอดก็บ่ได้ตามเอามาโค้งสุดท้ายเลยครับเด้อมาเฮ็ดคลิปเดียวแล้วก็บ่ได้มาหาเพิ่นอีกเลยเนาะครับเนาะอืมแต่ว่าของเพิ่นก็ยังพลาดไปอันศูนย์นะครับเพิ่นศูนย์ว่าแม่เพิ่นเอากำปั้นมาตีหัวเนาะครับเนาะอ่ากำปั้นตีหัวคันแม่นแอดตีก็สิตีตีเป็นหกหาหนึ่งก็สิบ่ถือคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี ครับปู่ว่าเพิ่นหกหาศูนย์ว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นศูนย์แห้งว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเด้อบัดนี้ก็สิมาพาพาไปฟังแนวทางจากปู่เพิ่นครับ เอฟ ซี ครับว่าเพิ่นฝันจังไดเนาะครับเนาะแล้วก็ให้ตีปัญหาไปซอยกันครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าความฝันของปู่ก็สิเป็นปัญหานิดๆนะครับนะปัญหาบ่เอ่อบ่มืดหรอกครับแจ้งจ่างป่างอยู่แต่ว่าเฮาสิตีออกถือบ่เท่านั้นนะครับเนาะคือมื้อนี้ก็ย่างเข้าวันที่เก้ามาแล้วครับ เอฟ ซี ครับฮอดวันที่เก้าแล้วมื้อนี้อ่างวดนี้สิบ่ได้มานอนนำปู่เด้อครับ เอฟ ซี ครับอ่าก็สิคือว่าเดี๋ยวนี้เจ้าของก็มีที่พักแล้วเนาะครับเนาะก็อยากไปนอนที่พักเจ้าของนอนสำบายแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็มีโอกาสก็สิมานอนนำปู่คือเก่าครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าภูมิเพิ่นอยู่นี่ให้คักเด้ครับแอดมานอนเที่ยนึงแล้วเนาะครับเนาะก็คือฝันว่าเห็นโทรศัพท์นั่นล่ะครับ เอฟ ซี ครับโทรศัพท์เปิดล็อกหน้าจอบ่ได้หั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้นอนย้ำเป็นครั้งที่สองอีกนะครับเนาะเอาเพื่อสิเป็นบ่เป็นเวการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับไปหาปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังให้ปู่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่าเพิ่นฝันว่าจังไดครับ เอฟ ซี ครับการนมัสการปู่
เออเออเออ
อ่าโอ้ยปู่เอ้ยเที่ยวที่แล้วเห็นว่าบ่ได้มาหาปู่โค้งสุดท้ายมาตั้งแต่ตองวดแล้วก็ไปยาวเลยครับ
บางบางเทื่อมันก็เป็นติตัว
ครับ
บางเทื่อมันก็มามาบอกขึ้นก่อนเลขออก
โอ
บางเทื่อมาบ้อกมาบอกจ่อๆรถ
ครับอืม
บ่บ่พวกข่อยก็คิดเห็นเจ้าอยู่จังใดน้อว่า
อืม
ติดต่อจั่งใดน้อบางเทื่อ
เออบ่
แบบแบบเล่นไพ่นั่นล่ะ
ครับอืม
ถือว่าเก้าหกสองนั่นล่ะ
แม่นครับผม
เออ
อืมแบบเดียวกันเลยบ่ปู่
แบบเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่บ่บ่ฝันเกี่ยวกับการพนันจักเทื่อเดี๋ยวนี้
อืม
มีแต่ไปมาลังอยากมาหยังไปทั่วไปขายไอ้เจาะไอติมไปนั่นไปนี่โอ้ยที่เป็นพ่อค้าอยู่ตลาด
เออ <laughs>
โอ้ย
อืม
หมดไว้ปั่นนี่ยี่มาเป็นพ่อค้าอยู่
เออ
เออบัด
คิดได้ว่าเป็นพ่อค้าคือเก่าว่าติปู่
เออ
อืม
อืม
ถึงว่า อัน
แต่คือแต่คือสิบ่
บ่เป็นจั่งใดปู่
เป็นมีศูนย์อ้องวดนี้มันจะบ่มีศูนย์วะ
งวดนี้ติ งวดนี้ งวดนี้มีศูนย์จั่งใดปู่
ศูนย์ล่าง
อืม คิด คิดศูนย์บ่ปู่รึจั่งใด
มันฝันมันไปไปไปทำนองนั้นนะ
อืม ปู่ ปู่งวดนี้ปู่ฝันว่าจั่งใดก่อปู่
ฝันว่าขายไอติม
อืม
ขายไอติมแล้วเขาลักกินไอติม
อืม โอ้ ปู่ ปู่เป็นฝันว่าตัวของเป็นโยมอยู่บ่
กัดกัดหัวกัดหยังเป็นโยมมันนะ
โอ้ ฝันว่าเป็นโยมอยู่ไปขายไอติม
ขายไอติม
อั่น ไอติมนี่เป็น เป็นรถสามล้อบ่ปู่รึรถหยังรึรถ
บ่เป็นพายเอา
โอ้ เขาเอิ้นว่าไอติมหลอดบ่ปู่
ไอติมรอดนั่นละห้าห้าละ
โอ้ โอ้ ครับ ห้าห้า
เออ
โอ
บริษัทห้าห้าห้า
้ โอ้ ห้าห้าห้า
เออขาย
ห้าสามตัวน่ะ
สามตัวละ
ป๊าด
เป็นไอติมขายไอติมไอติมอันบักพร้าว
ครับ อืม
พร้าวโอ้วันไปจังสั้นนะ
อืม สมัยก่อนนี่เนาะปู่เนาะ
สมัยก่อนหมดแล้ว
ครับ ตั้งแต่สมัย
แลนขายไอติมแต่น้อยๆนะ
เออ ครับผม อืม
เอาแต่น้อยๆขายไอติมตั้งแต่อยู่ปหนึ่ง
เออ โอ
ปส้องยังไม่ฝันเกี่ยวอยู่เอ้า
ครับ ช่วงนั้น ช่วงผมไปขายนี่ มัน มันมีรถยู้เด้อปู่
เออรถอันนั้นบ่ถือก้อนหนานั่น
ก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยไพ่เอาพู้นน่ะ
พายเอาเนาะไหวเหรอพายเอายาง
ครับครับครับ เออเป็น อั่น เป็นกระติกกัน
กระติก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 
ครับผม อืม ขา ขายไอติมสมัยนั้น
ต้น
โอ้ มัน
ต้นทุนเก้าบาทซื้อเท่าไหร่
อืม ครับผม อืม
เออ
อืม แต่ว่าเอาไปซาวบาทก็ขายได้ยี่สิบห้าบาท
อืม
ได้กำไรมื้อละห้าบาท
เออ
หาได้มื้อละห้าบาทก็คักแล้วเนาะปู่
เอ้ยห้าบาทเงินสมัยก่อนเนาะ
เออ ครับผม เงินสมัยก่อนนี่ถึงว่า กินข้าวอิ่มละหกสลึงอะ
ราดหน้าจานละสี่บาท
เออ ครับผม
เออ
เอา มันเห็นที่ว่าเป็น อันจั่งใดก็ปู่ผู้ใดก็มาลักกินไอติม
จักยังวะ
อืม
นี่เป็นน้องนี่เป็นคนอื่นแบบว่างไอติมไปกินเขา
เออ
ไปกินเขาแล้วว่าแล้วก็กัดหัวกัดหัวกัดหัวไว้
ครับ
กัดเครื่องนึง
เออ
กินเครื่องนึงกินหัวน่ะ
อ๋อ กินแต่หัวไอติมน่ะ
หัวเผือกหัวบอกผ้าหัวหัวเผือกหัวอย่างนั้นน่ะ
อ๋อครับ ๆ อือๆ
อ่ากัดกัดกินแล้วก็จุ่มไปหลอกเขาอะนะ
เออ ๆ
เขาก็ขายไปเขาตกมากเขาก็ตกไก่แล้วมันขาดเครื่อง
โอ้ ครับผม อือ
เอามันขาดหัวเอาหัวขาดหัวขาดใครจะเอาหรอวะนั่น
เออ เออ
ไอ้ฝันโอ้อาปี
อืม ไอติมกับมือ เอ้าไอติมเอาขึ้นมาเป็นแท่งเนาะปู่เนาะ
อืมเป็นแท่ง
มันดีบ่เป็นหนึ่งบ่ปู่ไอติม
ก็ยังว่านั่นแหละ
เออบาดนี้มือก็หาบ่ล่ะ
อืม
มันสิบ่เป็นหาหนึ่งบ่บัดนี้
อย่างว่า
เออ เอา
มันมันคลุมเครือโพด
ครับเป็นเป็นบ่เป็นเป็นเป็นศูนย์บ่ปู่บัดนี้
มันบ่ ก็บ่ศูนย์ก็
เออ
ก็บ่ศูนย์ก็บ่หยัง
เออ
ก็ซื่อๆ
โห ก็ซื่อๆอยู่
คิดว่าเป็นน้อง
อ๋อ
น้องสาวกิน
อ๋อ
อย่างหัวมันเถอะ
เออก็เลยซื่อๆอยู่
เอออันนั้นก็ต้องทีมก็ต้องกิน
อืม เออเจ้าของก็ดึงขึ้นมาเบิ่งก็เป็นบ่มีหัวอันเป็น
บ่มีหัวไผสิเอาล่ะ
เออบ่มีหัวครับ เอฟ ซี ครับไอติมแท่งบ่มีหัวนี่นะครับเนาะ มันบ่มีหัวนี่มันบ่เป็นเก้าเด้ครับ เอฟ ซี มันมันต้องเป็นหนึ่ง เออไอติมนี่มันต้องเป็นหนึ่ง
คือคิดอยู่ว่ามันต้องเป็นหนึ่ง
ครับอืมแล้วบัดนี้มือก็หานี่หนบ่ปู่
เลขงวดนี้มีหนึ่งยังว่าหนึ่งสิมา
อืม หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหกน่ะคือ
ครับ อืมแต่ว่าหนึ่งห้าหนึ่งหกบ่ปู่ จังไดก็
ไม่แม่น
มันบ่มีหัวคือที่มีหกปู่
หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหกติ
อืม
โอ้เอาลงหนึ่งห้าหนึ่งหกให้ปู่ครับพี่ซี่ครับแต่ว่า อ่าบริษัทไอติมนี่ห้าห้าห้านี่ลงทั้งสามเลยเนาะปู่
อืม
อืมหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ เอากลับให้พร้อมบาทนี่เอา อืมเกือบเอาหาหนึ่งสองเทีย อืม หนึ่งห้าหนึ่งหกคุณบ่ปู่
อืม
เอาหนึ่งปูวัดหนึ่งหาหนึ่งหกเด้อครับอีซี่ครับ เอาไว้ให้ปูแล้วก็หาสามตัวห้าห้าห้า คือคนสมัยเก่าอยู่อุดรนี่ก็สิฮู้จังเนาะครับเนาะว่าอ่า
อืมรู้จักหมดเลย
บริษัทนี้อยู่ไส
บริษัทแรกเนาะ
ครับในเมืองอุดร นะครับพี่ครับเป็นเฮ็ดไอติมขายตั้งแต่สมัยนั้นแอดก็เคยไปอัน ยู่ไอติมขายกันครับพี่ครับอืม
ห่วย
อืม
ปิดเทอมนี่ได้ขายตลอด
ครับ
เรียนหนังสือก็ตอนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปขายนะ
เอ อ ยังว่าได้ตลอดเลยขายขายตลอด ครับ
<laughs>
ปู่ก็เลยว่ายานเป็นหนึ่งหาหนึ่งหก เนาะครับเนาะ
โอ้ยฝันเกี่ยวไปจังซั่น
อืม
มันไปสู่อดีต
อืม
ตั้งแต่
ตั้งแต่โดนละที่ปู่
หกสิบเจ็ดสิบปีขึ้นหลัง
โอ้โห มันบ่แม่นน้อยๆเนาะปู่เนาะ
เออ
ว่าตั้งแต่สมัยกันก็ได้
เออ
อืม
มาฝันจังซั่น
อืม
ไม่เป็นหนึ่งสิไป
อืมครับเอา เอฟ ซี ครับเบิ่งเนาะครับมาตัวเลขของปู่มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับ คือมี ห้าห้าห้าครับ เอฟ ซี ครับหัวหล่อห้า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  นะครับเนาะเออแล้วก็ มีหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเด้อปู่ได้วันอ่าหนึ่งหกนำประสันว่าหนึ่งห้าหนึ่งกลับไปเรียบร้อย จะเริ่มหาสามตัวนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
อ่าอาจจะเป็นห้าสามก็ได้
มันเป็นไปได้หมดเลย
โบ้ยบาดนี้เขียนไว้ให้ เอฟ ซี ก่อนหาสามก็ได้
เป็นได้เด้
อืม
อ มื้อนี้ ว่าเลขงามๆบ่ค่อยออกเด้อ
ครับอืม
ต่อ ก่อนเลือกตั้ง เลขงามๆที่บ่ค่อยออก
ครับ
ที่มามันมันมันสิเอา เอาเอาช่วงที่เหลือนี่ดิ
ครับ
หาเงิน
หาสามตัวหรือสามหาตัวสามนะครับแล้ว เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี กลับเอาเนาะครับเนาะ กลับเอา เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันเป็นห้าห้าห้าแอดกะเลส ลงไว้ให้แค่ห้าสามแต่ว่าสามหา เอฟ ซี กลับเอา มันเป็นไปได้บ่แอดห่วยเป็นไปได้เบิดนะครับ เอฟ ซี ครับ สีก็เบิดแล้วครับ เอฟ ซี สอก็เบิดสีแล้ว เอา เอาจังจำเห็นเนี่ยเนาะครับตัวใหญ่ดอกเขียนให้เห็นตัวชัดๆอยู่ หาสามสามหานะครับเด้อกลับเอาเนาะครับเนาะ หาสามตัว เอาคันมักกะจัดคันขัดกะพานอันนี้ปู่เพิ่นไก่แนวทางเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะแล้วก็ตีช่วยกันแปลช่วยกัน นะครับเนาะอยู่หลังตลาดไทยอีสานครับ เอฟ ซี ครับมันมองมองขายไอติมมองนี้นะครับเนาะก็มีหลายหม่องอยู่ดอกแต่ว่าพวกแอดที่ไปเอาตัวหันมาขาย อยู่ที่รถปิ้งดิ้งปิ้งดิ้งปิ้งดิ้งนะครับ เอฟ ซี ครับยางอ้อมเมืองอุดรอยู่
แถวนานโรงหนังเฉลิมวัฒนา
อืม
แถวนั้นล่ะ
ครับผมอืม
โรงไอติมไอติม
อืม
ฮ่า
ครับ
จำได้อยู่เนาะเหรียญห้าสิบเหรียญตะลึงเต็ม
แม่นอยู่ครับ
เที่ยว
อืม ครับ เดี๋ยวนี้เห็นว่า อันเพิ่นอ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่มีบ่มีแล้วเนาะครับเนาะอันบ่มีแล้วอันน้องไอติมฮ่าๆนี่บ่มีแล้วครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าปู่
เปลี่ยนไปทางใดแล้วล่ะ
ปู่เพิ่นไป ฝันเกี่ยวกับตรงนั้นครับนี่อันนี้คือความฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะครับ อ่าสมัยห้าสิบกว่าปีขึ้นหลัง
โอ้ย
แต่แต่ปู่สมัยหกสิบปีพุ่นแล้วปู่
สิบพุ่นแหละ
แต่ว่าแอดนี่คือสิอ่าบ่ถึงห้าสิบแล้วก็สี่สิบกว่าปีนะครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าเฮาก็ไล่ตามอายุเฮาเนาะครับเนาะอายุเฮาสิบสามปี ห้าสิบปีแล้วครับ เอฟ ซี ครับพอดีละสี่สิบเก้าปีอ่ะ แต่ว่าโรงงานนั้นเกิดก่อนนะครับเนาะ โรงงานเกิดก่อนเอา เอฟ ซี ก็มักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องพ่อไสวพารวยสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเด้อคันมักกระจัดคันขัดกระพานคันมักคันชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ